สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงปูน เค ซี แอล มหาไซครับ พอดีวันนั้นคลิปที่แล้วครับ ผมรีวิวรถคันนี้ครับ เออแล้วพอดีเพิ่นสิมีกลุ่มเพิ่นมันสิมาอีกคันหนึ่งนี่มาอีกคันหนึ่ง อีกคันนี้ครับสิมาแนะนำตัวคันนี้ได้บ่ายนี่มะ จะให้เพิ่นแนะนำแนะนำตัว สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
ตอนนี้ของเรามันเป็น มันเป็นกลุ่มเรา ใครเป็นแอดมินใครเป็นแอดมิน
บ่มีบ่มี
ทั้งสองคนนี่คนคนไหน คนไหนที่ว่าพากันเริ่มคิดค้นว่าต้องมีกลุ่มที่สปปลาวแล้วจะสร้างเป็นกลุ่มอ๋อนี่แสดงว่าเป็นแอดมินเลยแอดมินเลย กลุ่มเราเราจะตั้งแบบไหนเนี่ยเอาจะสร้างสร้างแบบไหน ขอถามเลยถามความรู้สึกเลย เราจะเอาเอาวัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างตัว แต่ว่าเราต้องไปติดว่าสปปลาวด้วยเด้อ
โดยโดย
เพราะว่าอยู่ไทยมันมีมันมีเหมือนกันวัยรุ่นสร้างตัวเนาะเดี๋ยวมันจะไปติดแต่นั่นเพิ่นเนาะ เออว่าหรือหรือจะเอาเป็น เอาเป็นอะไรตัวหนึ่งตัวตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ แล้วเราก็ต้องต้องทำเป็นตัวเล็กๆขนาดนี้นะขนาดไอ้ที่ว่า Facebook เนาะ
โดย
อันนี้ Facebook ใครเนี่ย
เฮ้ย Facebook ค่อย
Facebook เจ้าตอนนั้นมันเป็น Facebook เพิ่นเนาะมันคนละตัวกันเนาะแล้ว
Facebook TikTok
แล้วติ๊ก TikTok ตัวไหน
ตัวนี้
อ๋อ เราจะเป็นเราจะเป็นแบบยังไง ถ้าเราสร้างกลุ่ม สมมติว่าเราสร้างกลุ่มขึ้นมา ทักทาย ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
ตามทั่วท้องถนน
แม่น
อ๋อแบบเมืองไทยเนาะเราก็ทักทายกัน เวลารถเสียรถอะไร เราเราเรามีสติกเกอร์ เราก็ทักทายกันช่วยเหลือกัน โอ้ถูกต้องมากแล้วสังกัดเราอยู่ตรงไหนเนี่ย สังกัด
อยู่ทางแบงหลักซาว
ทางแบ่งหลักเซา
โดยเมืองบริคำไซ
โบลินู่นนะ แล้วเราทำไมไม่วิ่งมาไกลแท้
อ๋อ งานวิ่งอัตตปือ
โอ้เอาถ้าถ้าพูดตามพูดว่าเราวิ่งประจำสายไหน
ทางใต้ สายนี้กับอัตตปือ
อัตตปือมาแต่ลักซาวเลย
บ่อันอยู่คำแอนไปอัตตปือ
อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราวิ่งวิ่งแค่สายนี้เนาะ เออ เราต้องเอาสายนี้ก่อน แล้วก็กลุ่มเราเติบโตแล้วค่อยขยายไป
แม่น
อืม ตอนนี้มีจักคันแล้ว
สามคันแต่ว่าติดสติกเกอร์สองคันแต่งสองคันยังเหลือคันหนึ่งละยังอยู่
สามคัน อ๋อ เอ่อถ้าต้องการเข้าร่วมกลุ่ม
คนมามี
ติดต่อได้ที่ เอาเบอร์โทรนี้เลยเนาะ
เบอร์โทรนี้
เออเบอร์โทรนี่
ซื้อ Facebook ซื้อ TikTok
เอาเอาเบอร์โทร เบอร์โทร บอกเบอร์โทร
เก้าหกห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดเก้า
อ่า แล้ว Facebook
บ่ฮู้
เอาซื้อ Facebook เจ้าเห็นไหม
<laughs> ลืมลืมลืม
เออถ้าอยากได้สติกเกอร์พูดง่ายๆติดต่อเบอร์นี้เลย
ใช่ใช่ใช่
อ่า ส่งทั่วประเทศ แต่ว่าแต่ว่าเรายังออกแบบให้มันเป็นตัวเล็กกว่านี้เนาะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ นี่เราจะเอาประมาณ
ซื้อซื้อห้าน
เออซื้อห้านี่ละสติกเกอร์เขากับประมาณนี้แหละ เออประมาณนี้ก็จะ จะให้แบบที่ว่า เท่าไหร่ร้อยห้าสิบผ่านไหม
ร้อยห้าสิบ
ได้ไหม อ่าร้อยห้าสิบครับเนี่ยขนาดนี้นะครับร้อยห้าสิบ วัยรุ่นสร้างตัวสปป.ลาวเนาะขนาดนี้ร้อยห้าสิบ ตอนนี้มันมีอยู่สองคันเนาะของเรานี่มันเป็นมันมีอะไรบ้างที่ว่าตกแต่ง การแต่ง
ไฟสี
อ่าไฟไฟตัวนี้อันอันนี้เราเราอยู่นี่เลยบ่ ซื้ออยู่เล่านี่บ่
โดยซื้ออยู่เรา
แพงไปไหนเนี่ยเอาขออนุญาตเลย
อันนี้ห้าสิบบาท
หลอดตัวหนึ่ง
หลอดหนึ่งห้าสิบบาท
หลอดละห้าสิบบาทแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
ตัวนี้สองพันห้าร้อยบาท
มันเป็นสปอตไลท์บ่
แม่นสปอตไลท์
สปอตไลท์มันสีขาวหรือสีเหลือง
สีเหลือง
อ๋อสองพันกว่า อืมมัน
อันนี้
อ่า
หลอดนี้
อันนี้หลอดนีออนเนาะ
หลอดนีออนนี่ สองร้อยบาททวด
สองร้อยบาทถ้วน แล้วอุปกรณ์การตกแต่งเราอยู่ที่สปป.ลาวมันหายากไหม
ก็ บ่ยากปานใด
บ่ยากวันใดเออพอพอมีอยู่ เออ
ไอ้ใช่นะ
คันนี้คันนี้เพิ่นได้ไปแล้วเนาะเออแล้วก็แล้วก็มันมันก็จะมีอะไร
ตุ๊กตาฟรี
ตุ๊กตาฟรีทำไมถึงว่าฟรี
พ่อเอาให้
ขอ <laughs> เออแล้วก็จะมี มีมีนี่เนาะผ้าสีเนาะ มีผ้าสีแต่ตอนนี้มันมันยังไม่ได้เล่นลายเนาะ ก็มีจะมีอะไรก็เมื่อกี้เนี่ยแต่บ้านโป่งอะ
แต่มันโป่ง
แต่บ้านโป่งนี่เราเข้ามายังไงแต่บ้านโป่งเราสั่งหรือเรา
ฝากกันคนไทยไปซื้อ
อ๋อฝากคนไทยไปซื้ออ๋อแต่ว่าที่ที่สปป.ลาวนี่มีบ่
มีแต่แพงสามพัน
มี สามพันอ๋อของแท้ไหมเนี่ยของแท้ไหมเนี่ย
ของแท้
อ่ะลองลองดูลองลองฟังเสียงฟังเสียงมาฟังเสียงครับ แท้หรือไม่แท้ โอ้สายลัด โอ้สุดยอดสุดยอด ของแท้ของแท้ สามซ่าได้อีกต่างหาก โอ้สุดยอดสุดยอด เราทำเองไหมเนี่ยเราทำเองเราจะได้เพิ่มอะไรไหม
ทำเอง
เราติดตั้งเอง
โดย
มีมีอะไรมี solenoid มี relay
ซีรีนอยขายให้คันหนึ่งไปแล้ว
อ๋อ
ขายทั้งแกขายทั้งซีรีนอย
ตอนนี้มันคือไม่มีอะไรเสริม ไม่มีไฟไม่มี solenoid ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
อ๋อคือคือมันผ่านมาเลย
โดย
แต่ว่าคือว่ามันมันเล่นได้เนาะเพราะว่ามันดินมันอ่อนแล้ว
นี่
เออแล้วก็ ของ
อันนี้ซื้อบริษัท
ซื้อบริษัทเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟัง
บริษัทช้างเผือก
อันอันที่ว่าเมื่อกี้นะว่าว่าขายให้คันนี้ป่ะ คันนี้มันมันมาจากไงจากไงเมื่อกี้เที่ยวคลิปที่แล้วผมรีวิวมันเป็นแต่แต่ปากเดียวเนาะยังไม่ได้ฟังเสียงเลย ตอนนี้มันจะเป็น เขาเอิ้นนี่อย่างของเจ้าบ่
สามป้า
ของเจ้าบ่
โดย
เขาเอิ้นแต่อย่างแบบนี้
แต่โพ้น
แต่โป้นแต่โป้นมาจากไหน
มาจากสวรรค์เขต
นี่นะ
ก็เผา
เนี่ย
โดย
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้พันเก้า
พันเก้า พันเก้า แล้วก็มันจะมี solenoid เนาะ
ซีรีนอย
อ
ซีรีนอย
ืม ก็ต่างหาก
แปดร้อย
แปดร้อย แล้วเสียง ฟังเสียงฟังเสียงขอฟังเสียงดู โอ้เอ้ามันมันมันเล่นอยู่นี่ได้ป่ะ
ได้ได้
โอ้แต่ว่ามันมันมันยังกดไม่ได้เนาะ อืมแต่ว่ามันมันไม่แหลมเนาะ มันโปนจริงๆมัน
มันจะดังแกนเวียด
อ๋อทั้งสามตัวเลยป่ะนี่มันมันออกสามตัวเลย
สามตัว แม่น
ไอ้ที่โปนเนี่ยมันจะมาโปนเตียเวียดเดี๋ยว
มันโปะดังทุ่มแกเวียดดังแรมแก
โอ
โพด
้ แล้วเคยใช้เคยใช้แล้วยังไงคุณภาพ กับบ้านโป่ง
มันบัด ตัวนี้สีทนกว่า
สีทนกว่าแล้วแล้วเสียง
ตัวนี้สีดีกว่า
ตัวนี้จะดีกว่า
เนี่ยตัวนี้มันสีดังแบบโอนอ้อนอ้อนไปเลย
แล้วแล้วแล้วสามซ่านี่ตัวไหนจะดีกว่า ตัวบ้านโป่ง ตัวนี้ ตัวนี้ยังดีกว่าอีก
มันสีดังแบบแห้งกว่าบันโป่ง
โอ้เอาลองลอง
แต่ว่าแต่ว่าม่วนม่วนแต่ว่าม่วนบันโป่งม่วนกว่า
อ๋อเอาลองลองดูเจ้าเจ้าไปจัดบ่บ่บ่ไปไปสามซ่าเลยเจ้าไปจัดเองเพิ่นว่าอันเพิ่นยังกำลังจะหัดเนาะให้ให้ให้คนนี้เขา แอดมินแอดมินในลองแอดมินฟังเสียงแอดมินเล่นสามซ่ากันนี่หน่อย โอเคโอเค <laughs> สุดยอดสุดยอดสำหรับวัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัวสปป.ลาวนะครับ คันนี้เคยรีวิวแล้วกับอีกคันนี้ ก็จะมีประมาณนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เอายังไงยังไงฝากกลุ่ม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  ฝากกลุ่ม ฝากกลุ่มฝากกลุ่ม เพราะยังไงก็
วัยรุ่นสร้าง วัยรุ่นสร้างตัวกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัว
<laughs> อ่าตอนนี้มันยังไม่นะเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มขยายเนาะ คือพูดง่ายๆรถที่เขามาจอดลาน เค ซี แอล นี่จะให้เป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลย <laughs> สำหรับครับผมคลิปนี้ครับสำหรับกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวสปป.ลาวครับมาเจออีกคันหนึ่งครับเอ่อมาเจออีกคันหนึ่ง สำหรับครับผมจากนั้นก็ฝากกลุ่มน้องๆคนนี้นะครับน้องๆวัยรุ่นสร้างตัวสปป.ลาวนะครับ เป็นสิเฮ็ดคือกลุ่มเมืองไทยนี่แหละแต่ว่าเป็น มันก็ยังยังพอได้อันนั้นเนาะ อ่าสำหรับครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ฮัลโหลสบายดีทุกคน พบพ้อกับป่าเซสาวมหาไซเนาะมื้อนี้ป่าเซสิพาทุกคนไปเบิ่งวิถีชีวิตของชาวเมืองมหาไซในฤดูหนาวเนาะที่เพิ่นกำลังพากันเฮ็ดนาแซงตกกาเฮ็ดนาแซง อยู่มหาไซเนาะซั้นเราไปเบิ่งไปชมแล้วก็ไปติดตามพร้อมๆกันเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ป่าเซสิซื้อปุ๋ยไปใส่ตะกร้านาแซงเนาะมันยังบ่ยาวยังบ่ทันได้พอดำเราเลยเอาปุ๋ยไปใส่ซั้นเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย